รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทนปีสอง เดินหน้าตามหาผู้แทนขวัญใจประชาชน เข้มข้นไปกับภารกิจ เกาะติดทุกปัญหาชาวบ้าน มาร่วมขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย เพื่อสร้างโอกาสใหม่ไปด้วยกัน กับหลากหลายมุมมองการเมือง จากผู้แทนมหาชนทุกทิศทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ลงพื้นที่มาที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้ผมมีนัดกับผู้แทนราษฎรครับที่เป็นตัวแทนอาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเขตห้าครับเป็นสสหน้าใหม่สมัยแรกส่วนจะเป็นใครครับเส้นทางการเมืองเขาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสสมเกียรติครับ
สวัสดีครับอาจารย์สมพงศ์ครับ
ครับผมวันนี้ขอเยือนพื้นที่เขตห้านครราชสีมานะครับ
ครับยินดีครับ
โอ้วันนี้มากับสายฝนเลยฮะเราอยู่กันที่อำเภอโนนสูงนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่เขตห้าของท่านสสด้วยเห็นบอกในพื้นที่เขตห้าเนี่ยส่วนใหญ่ทำการเกษตรกันด้วย
ครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอโนนสูง
ฮะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทำการเกษตร
เหรอฮะ
แล้วก็คือการปลูกข้าวนะครับอาจารย์
อ๋อปลูกข้าวด้วยนะฮะเห็นบอกเป็นข้าวหอมมะลิด้วย
ใช่ครับ ข้าวหอมมะลิ ข้าวออร์แกนิกนะครับนี่คือปลูกหลักในพื้นที่อำเภอโนนสูงครับ
ครับ ถามถึงเส้นทางการเมืองของสสสมเกียรติบ้างเริ่มต้นมายังไงครับการเมืองท่าน
ก่อนหน้านี้ที่จะเป็นสสนะครับ
อืม
เคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ก่อนหน้านั้นก็ไปเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็เคยเป็นสจสมาชิกสภาจังหวัดของ
อ๋อ อืม
จังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอโนนสูงครับ
ครับวันนี้ก็มาเป็นผู้แทนนะฮะรับใช้พี่น้องในพื้นที่เขตห้า
ครับ ครับเขตห้า
นะครับเป็นสมัยแรกเลย
สมัยแรกครับ ปีนี้เป็นสสสมัยแรก
ครับ
ครับ
สนใจงานทางด้านไหนครับสส
ผมจะให้ความสำคัญและประสานกับท่านนายกอบต
ครับ
ท่านนายกเทศบาล แล้วก็ท่านอำเภอ
อืม
อยากจะพัฒนาในเรื่องของพื้นที่โครงสร้างพื้นฐาน แหล่งน้ำสำหรับการเกษตร
ฮะ
ถนนหนทางเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าเกษตร
แน่นอนพื้นที่การเกษตรนะฮะน้ำก็ต้องเป็นเรื่องสำคัญสิครับ
ก็มีลำน้ำสำคัญที่ผ่านอำเภอโนนสูง คือลำเชียงไกร
อืม
ลำธารปราสาท
อ๋อ
ลำสะแทดนะครับ
ฮะ อืม
แต่แหล่งน้ำเหล่านี้เราไม่มี อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่
อืม
ตอนนี้ผมก็ได้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อทำเรื่องขอให้ผมไปประสานกับกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินนะครับไม่ว่าจะทำเรื่องของระบบสูบน้ำจาก
ครับ อืม
แหล่งน้ำที่มีอยู่ลำน้ำมูลเพื่อมาเติมให้กับอ่างเก็บน้ำในโนนสูง พยายามประสานให้ช่วยสนับสนุนในพื้นที่โนนสูง
อีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกเรื่องสาธารณูปโภคเรื่องถนนหนทางก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นในพื้นที่เขตห้าอยู่เหมือนกัน เห็นว่าท่านกำลังทำเรื่องนี้อยู่
ที่ผมกำลังประสานอยู่แล้วก็ได้รับความเมตตาจากกระทรวงคมนาคมมากเลย ก็คือว่าถนนทางหลวงมิตรภาพหมายเลขสองเนี่ยครับมันมีทางแยกเรียกว่าถนนทางหลวงชนบทนมหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับความยาวทั้งหมด
อืม อืม
สิบหก กิโลเมตร
อืม
ในปีนี้นะครับได้รับการเมตตาจากกระทรวงคมนาคมอนุมัติงบประมาณให้ขยายถนนตั้งแต่ช่วงความกว้าง หก เมตร แปด เมตร เป็น สิบสอง เมตร และ สิบหก เมตร
โอ้
ตั้งแต่ช่วงถนนทางหลวงมิตรภาพหมายเลขสองจนสุดเขตตำบลพลสงครามซึ่งสุดเขตอำเภอโนนสูงความยาว
อา อืม
สิบหก กิโลเมตร
โอ
ซึ่งจะดำเนินงานก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี
้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อา
แล้วไปเสร็จเอาช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าและที่สำคัญที่ตำบลพลสงครามตำบลสุดท้ายของเขตนี้นะครับ
อ๋อ ครับ อืม
มีสถานีรถไฟรางคู่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ จุดนี้เป็นจุดขนถ่ายคอนเทนเนอร์ใหญ่ของอำเภอโนนสูง
ครับ
ซึ่งสามารถนำสินค้าทางการเกษตรพืชไร่ขึ้นสถานีรถไฟฟ้าที่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงได้
การขนส่งโลจิสติกส์ก็สะดวกขึ้น
สะดวกเลยครับ ถ้าถนนเส้นนี้เสร็จแล้วก็เชื่อมกับทางรถไฟซึ่งเสร็จมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ครับ
การขนส่งก็จะสัมพันธ์กันได้
เป็นยังไงบ้างฮะ การลงพื้นที่เจอพี่น้อง นโยบายของรัฐบาลอะไรที่ถูกใจพี่น้องในพื้นที่บ้างนะ ในพื้นที่เขตห้าเนี่ย
ก่อนหน้านี้ที่ได้มานะครับก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเกี่ยวมา
อืม
หกสิบแปด นะครับ
ครับ
เรื่องของราคาข้าวนาปีก็โชคดีว่าได้ในราคาที่
อืม
หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปในส่วนถัดมาเนี่ยครับก็เรื่องที่รัฐบาลได้เสนอมาตลอดและทำเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งก็คือเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาท
อื
ช่วงอายุที่พี่น้องอายุเกิน
ม
หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ ลูกหลานนักเรียนที่อยู่ในช่วง สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นเฟสสองจบไปแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหลือเฟสที่สามก็คือช่วงวัยทำงานนะครับ
ครับ
ช่วง ยี่สิบเอ็ด ปีถึง หกสิบ ปีก็จะอยู่ในเฟสสามซึ่งจะเสร็จหมดภายในปีนี้แหละครับแล้วถัดมานี้ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่กองทุนหมู่บ้านครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับ โครงการ เอสเอ็มแอล
รัฐบาล
เหรอครับ
ครับ เอส เอ็ม แอล ครับตอนนี้ก็ไปถึง
อืม
มีการประชุมการประชาคมของแต่ละกองทุนละ
ครับ
ทางพัฒนาการอำเภอก็ได้มาช่วย จัดการประชุมให้
อื พี่น้องในชุมชนมาประชาคมกัน
ครับต้องประชาคม
ว่าอะไรที่ต้องการในชุมชน
ครับ
ตอบสนองกับความต้องการของพี่น้อง
ครับ
นะครับในชุมชนก็นำเสนอผ่านโครงการ เอส เอ็ม แอล มานะครับก็หลายเรื่องทำไปพร้อมๆกันใช่ไหมฮะบางเรื่องแก้ไปแล้วบางเรื่องกำลังทำอยู่
ใช่ครับ ครับ ครับพร้อมๆกัน ครับใช่ครับแล้วเรื่องที่เกี่ยวกับพี่น้องเยาวชนก็เรื่องกยศนะครับ
ครับ ฮะ อ้าวยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้นะครับลูกหลานเราที่กู้เงินเรียนหนังสือต่างๆและ ไปทำงานแล้วก็มียังไม่ได้ทำงานก็ดีถูกฟ้องร้องต่างๆรัฐบาลแก้ไขจบหมดแล้วก็ทำให้ลูกหลานเรามีโอกาสเดินทางไปในอนาคตได้
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะลงพื้นที่เขตห้าของนครราชสีมาครับกับผู้แทนของพี่น้องในพื้นที่นะครับกับสสสมเกียรติครับไปดูหลายๆพื้นที่หลายๆกิจกรรมด้วยกันครับสสสมเกียรติทำอะไรให้กับพี่น้องในพื้นที่เขตห้ากันบ้างเดี๋ยวตามไปครับ
ผมจะให้ความสำคัญและประสานกับท่านนายกอบต ท่านนายกเทศบาล แล้วก็ท่านอำเภออยากจะพัฒนาในเรื่องของพื้นที่โครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรถนนหนทางเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าเกษตร
ฮะ
ในการแข่งขันกีฬาเปตองนะครับ กีฬาทุกประเภทนอกจากจะให้ความรู้แล้วก็ยังให้ความสนุกสนานให้เกิดความสามัคคีนะครับ ขอเปิดการแข่งขันกีฬา เปตองของอำเภอโนนสูง ชิงถ้วยสหกรณ์การเกษตรอำเภอโนนสูงโอเพ่นครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ตามสสสมเกียรติ ตันดิลกตระกูลครับลงพื้นที่มานะฮะเรามาดูเรื่องของการแข่งขันกีฬาเปตองนะครับสสครับ
ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอโนนสูงนะฮะ
ครับ
ทราบว่าสสสมเกียรติเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการส่งเสริมกีฬาเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเลย
วันนี้นะครับเป็นการเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองนะครับชิงถ้วยสหกรณ์การเกษตรอำเภอโนนสูงโอเพ่นครั้งที่หนึ่งนะครับจัดที่สนามกีฬาของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการจัดแข่งขันกีฬาหลายๆประเภทที่สถานที่แห่งนี้ทีมแบบระดับโอเพ่นของระดับอำเภอ
อ๋อ ฮะ อ๋อ ครับ
หรือแต่ละตำบลก็จะแข่งในพื้นที่ตำบลแล้วก็มาแข่งระดับอำเภอกันที่นี่
อา
เพื่อไปแข่งขันในระดับจังหวัดอีกจากหลายๆอำเภอเพื่อชิงถ้วยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาส่วนวันนี้กีฬาเปตองนะครับชมรมกีฬาเปตองของโนนสูงที่ได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ได้มีกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ
ครับ ครับ
ที่ได้ให้ความสนใจแล้วทางชมรมเนี่ยก็ได้ไปจัดการแข่งขันมาแล้ว
ฮะ
หลายโรงเรียนนะครับและวันนี้เป็นการแข่งขันรวมทั้งหมดเลยนะครับและได้รับการสนับสนุนสำคัญจากสหกรณ์การเกษตรอำเภอโนนสูง
อ๋อ ครับ อืม
ในการจัดการครั้งนี้
ครับ
ในระดับประเทศเองนะครับกีฬาเปตองเนี่ยก็มีผู้สนใจจำนวนมากนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ยครับก็ได้มีการจัดงบสนับสนุนให้กับการกีฬา ในแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม
แต่ละชมรมที่เกิดขึ้นเมื่อถูกต้องตามกฎระเบียบแล้วก็รับการสนับสนุนจากการกีฬาจังหวัดนครราชสีมาได้นะครับ
ครับ อ่า
เพื่อที่จะให้จัดงานได้สม่ำเสมอทุกปีแล้วก็มีการสนับสนุนถ้วยรางวัลหรือเงินรางวัล
ครับโอ้น่าสนใจมากส่งเสริมเรื่องกีฬานะฮะส่งเสริมเยาวชนให้มาเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดท่านประธานครับวัตถุประสงค์ในการแข่งขันกีฬาเปตองของเราในครั้งนี้คืออะไรฮะ
นะครับ
วัตถุประสงค์ของสหกรณ์การเกษตรโนนสูงจำกัดนะครับ
ฮะ ครับ
ในฐานะผู้ผมในฐานะผู้บริหารนะครับ
อืม
ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้จัด เบตองครั้งที่หนึ่งผมก็ดีใจนะครับที่ได้ที่จะให้เด็กๆและเยาวชนหันมาสนใจนะ
อ่า ครับ
กันในการกีฬา
ใช่ใช่ใช่
เพื่อห่างไกลยาเสพติด
ครับโอ้น่าสนใจมากเลยกิจกรรมนี้ท่านสสฮะ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสหกรณ์การเกษตรอำเภอโนนสูง ชมรมเปตองอำเภอโนนสูงนะครับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีที่ได้ร่วมกันจัดแล้วก็ใช้สถานที่ในการจัดงานและที่สำคัญต้องขอขอบคุณท่านประธานชมรมนะครับที่ได้มีแนวคิดในการจัดและก็จะจัดสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีแล้วก็ในหนึ่งปีนี้ก็จะมีการแข่งขันตามโรงเรียนต่างๆด้วยที่สำคัญนะครับผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนต่างๆที่ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนให้นักกีฬาและเยาวชนได้รับการสนับสนุนรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็ผมเองในฐานะเป็นผู้แทนของชาวอำเภอโนนสูงก็จะมาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตลอดเวลาครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับเรื่องของการส่งเสริมการกีฬาสสสมเกียรติเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับในการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนนะครับกีฬาก็นะฮะเล่นแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดด้วยนะครับเดี๋ยวตามภารกิจสสสมเกียรติไปในจุดต่อไปเดี๋ยวตามเลยครับ
ครับ
ผมตามสสสมเกียรติครับลงพื้นที่มาจุดนี้นะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลทานปราสาทนะครับสสครับเราจะมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับที่นี่คือแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะฮะ
ครับที่นี่นะครับตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงนะครับ
อืม ครับ
เป็นหนึ่งในตำบลที่เป็นสโลแกนของอำเภอโนนสูงเลยก็คือแหล่งอารยธรรม
ฮะ
สามพัน ปีนะครับ
โอ้สามพันปีเลยนะ
ครับที่นี่นะครับนอกจากข้าวพันธุ์ดีแหล่งอารยธรรม
อืม
สามพัน ปีเหรียญเบญจภาคีนามสกุลศรีลงกลาง
ครับ ครับ
ตำบลทานปราสาทเนี่ยครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กรมศิลปากรนะครับได้รับทราบว่าที่ตำบลทานปราสาทแห่งนี้มี
ครับ
วัตถุโบราณ ซึ่งถูกค้นพบขึ้นมาจึงเข้ามา
อ๋อ
ตรวจสอบพื้นที่เมื่อค้นพบแล้วแล้วก็ได้สร้างอาคารครอบคลุมแล้วทางจังหวัดการท่องเที่ยวกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้พยายามอยากจะส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับ ฮะ ครับกำนันครับโอ้โหในพื้นที่เราเนี่ยนะเรียกว่าเป็นแหล่งโบราณสถานเลยนะ
จุดตรงนี้นะครับบ้าน ทานปราสาทแล้วก็บ้านปราสาทแล้วก็
อืม
บ้าน ปราสาทเหนือนะครับ
อืม
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
รวมทั้งพี่น้องชาวตำบลทานปราสาท
อ่าฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณทางช่องเก้านะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสให้มาถ่ายทำที่
ครับ ครับ
จุดตรงนี้คืออำเภอโนนสูงแล้วก็ตำบลทานปราสาท
ด้วยความยินดีเลยฮะกำนันฮะสสครับการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนก็จะทำให้เศรษฐกิจชุมชนดีตามไปด้วยใช่ไหมฮะ
โดย
ใช่ครับ นอกจากที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทางชุมชนเองเนี่ยมีวัฒนธรรมสามารถทำการผลิตสินค้าจากท้องถิ่นที่ตำบลทานปราสาทมีการผลิตแล้วก็จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
อยากเชิญชวนพี่น้องเรานะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ฮะ ครับ
หากมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับ อารยธรรม สามพัน ปีของตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เรามีท่านผู้นำท้องถิ่นที่เข้มแข็งรวมทั้งผู้ช่วยและสมาชิกอบตทุกคน
ครับ
รวมทั้งอาจารย์ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่นี่นะครับจะให้การต้อนรับร่วมกับมัคคุเทศก์น้อยของเรา
ใช่ครับ
และก็พาชมสถานที่ท่องเที่ยวและอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นของเราด้วยนะครับ
โอ้ น่าสนใจครับนะฮะก็ที่นี่ครับแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะครับก็มาท่องเที่ยวกันได้ก็เชิญนะครับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยครับเดี๋ยวตามภารกิจท่านสสสมเกียรติไปในจุดต่อไปครับ
ครับ ผมเองในฐานะเป็นผู้แทนของชาวอำเภอโนนสูงก็จะมาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตลอดเวลาครับ
ผมตามสสสมเกียรติลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เราอยู่กันที่ตำบลลำคอหงส์นะครับสสครับโอ้โหนี่วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากเลย
ครับ <laughs> ครับ
เย็นฉ่ำมากเลยนะอยู่ร่วมกับผู้นำหลายท่านด้วยกันให้สสแนะนำนิดนึงฮะ
ครับวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ปลูกข้าวของอำเภอโนนสูงนะครับมีตำบลขามเท่าตำบลลำคอหงและตำบลหลุมข้าวท่านนายก
อ่า ครับ อืม
วิรยุทธ์ลายพิมายนายกอบตตำบลขามเท่านะครับท่านกำนันสมุทรมุ่งโตกลางตำบลลำคอหงท่านผู้ใหญ่บ้านของตำบลลำคอหงท่านผู้ใหญ่บ้านของตำบลขามเท่าแล้วก็สมาชิกอบตทุกท่านนะครับตำบลต่างๆในอำเภอโนนสูงเนี่ยครับมีพื้นที่ทำการเกษตร
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ อ่า ครับ อืม
ทั้งหมดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพื้นที่อำเภอทำการเกษตร
อย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ
ครับ แล้วการเกษตรของเรานะครับก็คือการปลูกข้าวเป็นหลักวันนี้เรามาเรื่องข้าวพันธุ์ดีเนื่องจากอำเภอโนนสูงเรามีการผลิตข้าวทั้งข้าวออร์แกนิก
้ ฮะ ฮะ
ข้าวหอมมะลิ
ครับ
และข้าวพันธุ์ต่างๆซึ่งเป็นมาตรฐานได้รับรางวัลระดับประเทศและระดับสากลนะครับ
อื ม ครับ อา
มีหน่วยราชการต่างๆที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้กับทางตำบลและทางหมู่บ้านได้ทำการพัฒนาพันธุ์ข้าวต่างๆวันนี้ก็มีข้าวหลากหลายประเภทนะครับ
อืม ครับ อืม ฮะ
ข้าวหอมมะลิ ทุ่งสำริด
ครับ
นะครับ นี่คือชื่อของข้าวที่ได้รับ จี ไอ เรื่องของข้าวทุ่งสำริดเป็นข้าวหอมมะลิ
อ่า
ซึ่งเรามีรสชาติแล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากข้าวหอมมะลิโซนต่างๆครับ
เห็นบอกว่าอร่อยมาก
เนื่องจากในชั้นดินของเราเนี่ยก็มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับเรามีแร่โพแทสมีความเค็มของเกลือทำให้ข้าวหอมมะลิของเราเม็ดแกร่งขนาดเล็ก
ครับ อืม ครับ อืม
และก็รสชาติเยี่ยมมากครับ
ฮะ อร่อยขายดีด้วยนะฮะที่นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาฮะเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยโอ้โหน่าสนใจหลายเรื่องท่านนายกเป็นยังไงในพื้นที่ของท่านพี่น้องในพื้นที่ปลูกกันเยอะเหรอฮะ
ครับ
ปลูกกันเยอะครับผมครับใช่ครับแล้วก็เป็นในส่วนของข้าวอินทรีย์ก็เยอะครับผมตรงนี้นะครับผม
ตำบลขามเท่าอ่ะ อืม อ๋อ ครับ
ก็ได้ความร่วมมือกับทุกๆหน่วยงานที่เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือท่านสสลงมาดูพื้นที่อย่างเต็มที่ครับผม
อืม ครับ ฮะ อ๋อ
แล้วก็มาเป็นตัวแทนคอยช่วยเหลือคอยขับเคลื่อนให้สำหรับชาวเกษตรกรชาวบ้านตำบลคำเท่าของเราด้วยครับ
อืม ครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากผู้ใหญ่เป็นยังไงในพื้นที่ลำคลองหงของเราข้าวเป็นยังไงบ้าง
ครับในในพื้นที่ของตำบลลำคลองหงส์นะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอนะครับ
ครับ
ซึ่งการแก้ปัญหาก็คือปัญหาเรื่องดินน้ำแล้วก็ป่าไม้นะครับ
อ่า
ดินเค็มน้ำกร่อยของอร่อยต้องโนนสูงครับ
ว้าวอย่างนั้นนะสอนะผลิตกันปลูกกันปัจจุบันไปขายกันที่ไหนบ้างเนี่ยผู้ใหญ่
อืม <laughs>
ตอนนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่หน่วยงานราชการนะครับ เพราะว่าในช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับ
อืม
จะทำเป็นของขวัญของชำร่วยให้กับแขกผู้ใหญ่
สสเชิญหน่อยสินะ
ครับ
จะมาดูศูนย์เรียนรู้ที่นี่เนี่ยนะฮะก็น่าสนใจมากแนวคิดของผู้นำชุมชนที่นี่เก่งมากๆเลย
ครับ ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม
เนื่องจากอำเภอโนนสูงเราเนี่ยมีการปลูกข้าวกันหลายตำบลมาก
ครับ
งานประเพณีหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนะครับอำเภอโนนสูงเราจัดงานประจำปีทุกปีเรียกว่างานประเพณีวันข้าว
ฮะ อ้าว เลยครับ
อำเภอโนนสูง
จัดเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
เราจะจัดกันช่วงปลายเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ เป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จใหม่ๆนะครับ
อ๋อ ครับ
จะมีข้าวต่างๆ แต่ละตำบลจะนำผลผลิตมาประกวดกันที่อำเภอ
อ่า
คนที่อยู่อำเภอใกล้เคียง หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะเชิญชวนมาเที่ยวงานประเพณีวันข้าวของอำเภอโนนสูง
ครับ
จัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ปลายเดือนธันวาคม
เป็นตัวอย่างชุมชนที่เข้มแข็งชุมชนที่น่าสนใจผู้นำเก่งมากนะฮะที่นี่ข้าวอร่อยข้าวหอมมะลินะครับจากทุ่งสำริดนะ
ครับจะเรียกว่าข้าวทุ่งสำริดครับ
นะครับ อ่าข้าวทุ่งสำริดนะครับในเขตพื้นที่เขตห้านะครับของท่านสสสมเกียรติครับ
ครับ
ผมตามสสสมเกียรติครับลงไปที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลตะโนดนะครับสสครับนะโอ้โห
ครับตำบลตะโนด อำเภอโนนสูงครับ
ฮะที่โนนสูงนี่มีอะไรดีมากมายเลย
ครับ
นะครับอีกสถานที่หนึ่งที่เรามาวันนี้นะครับอาสมสถานของครูบากฤษณะนะ
ครับ ครูบากฤษณะนะครับซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์อยู่ที่ตำบลตะโนด
ครับ
อำเภอโนนสูง นครราชสีมา นามของท่านนะครับ พระครูวินัยธรนะครับ สุรเดช อินทวันโนนะครับ
ครับ
อยู่ในสังกัดวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา ตำบลตะโนดนี้เรามีนายกอบตนะครับท่าน
ครับ
กิติพงศ์ถวิลสุวรรณวังนะครับ แล้วก็ท่านกำนันพินิจ
อืม
ซึ่งเป็นลูกหลานของครูบากฤษณะอินทวันโน
ครับ นายกเองก็เป็นหลานแท้ๆปัจจุบันครูบาอายุเท่าไหร่แล้วฮะครูบากฤษณะเรา
เป็นเป็นหลานครับ เป็นลูกหลาน ตอนนี้เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบปีฮะร่างกายท่านสุขภาพของท่านก็ตามวัยนะครับ
ตามไปครับ
ตามวัยตามวัยก็สุขภาพก็ก็ไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่
มีคนมาเยอะเลยใช่ไหมครับกำนัน
ครับผม
ฮะ
ครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปกับท่านนะครับ ไปต่างต่างประเทศนะครับ
อ่ายังไงฮะ ครับ
สมัยนั้นไปสิงคโปร์มาเล
อืม
นะครับ ไปหลายครั้งครับ กิจนิมนต์สมัยก่อน เดี๋ยวนี้ท่านสุขภาพเดินทางไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ครับ ก็มีมานิมนต์อยู่แต่ว่าท่านก็ไม่ได้รับกิจนิมนต์
อ่าผมมาพื้นที่เขตห้านะของท่านสสเกียรตินะก็จะขออนุญาตไปไหว้ท่านหน่อย
ครับ
อ่าเพื่อสิริมงคลชีวิตนะฮะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปครับ
ครับ
ทราบว่าลูกศิษย์พระครูบามีเห็นบอกต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
มี
เมื่อก่อนไปที่ไหนบ้างครับเนี่ยเมื่อก่อน
ไปประเทศจีนไต้หวันฮ่องกงก็ไปพบปะมหาชนที่สิงคโปร์ปีนี้ก็สร้างโดมหลังเลยไปหน่อย
ครับ อืม อ๋อฮะ
เพิ่งเสร็จบูรณะวิหารจนเสร็จหมดสองหลังเสร็จหมด
ครับ ด้วยแรงจิตศรัทธาของลูกศิษย์นะฮะครับ
นั่นของลูกศิษย์ที่เขามาถวาย
ของลูกศิษย์ อืม
ครูบาก็สร้างให้เขา
แต่ขออนุญาตกราบลาครูบาครับกราบลาวันนี้เราลงพื้นที่เขตห้าของนครราชสีมากันหลายจุดนะครับสสครับตั้งแต่เช้าเลย
ครับหลายจุด ครับ
นะครับไปร่วมกิจกรรมนะฮะแล้วก็ไปแวะเยี่ยมพี่น้องประชาชนกัน
ครับหลายหลายจุด
ตั้งแต่เรื่องของงานกีฬาเปตองนะฮะ
ครับเริ่มที่งานกีฬาตอนเช้านะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยไปตามสโลแกนของอำเภอโนนสูงไปเยี่ยมชมอารยธรรม
อืม
สามพัน ปี
ครับ
ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ไปดูแหล่งข้าวพันธุ์ดี
อืม
ในอำเภอโนนสูงของเรานะครับถึงมีหลายตำบลแต่เราก็ไปเยี่ยมชมตำบลซึ่งมีการจัดประกวดแล้วก็ได้ชนะเลิศรวมทั้งมีศูนย์การเรียนรู้จึงได้ไปแวะเยี่ยมชมมาแล้วก็มาณที่แห่งนี้นะครับอาสรมของครูบากฤษณะอินทวันโนนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับก็ในพื้นที่เขตห้านครราชสีมานะครับของสสสมเกียรติมีหลายๆเรื่องที่น่าสนใจครับนะหลายๆสิ่งที่ทำไปนะฮะในพื้นที่ในฐานะของผู้แทนก็ทำให้กับพี่น้องมา
ครับ
หลายเรื่องก็กำลังทำอยู่นะครับ
ครับยังทำอยู่
ท่านผู้ชมครับสสแต่ละท่านนะครับผู้แทนแต่ละท่านก็มีที่มาต่างกันครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับรายการเส้นทางผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับพร้อมด้วยสสสมเกียรติตันลีหลกตระกูลนะครับขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ